อ่ะค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สองของหน่วยการเรียนรู้ อ่าที่สองมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะชั่วโมงนี้เราก็มาพบกับตอนที่สองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูบอกว่าจะสอนเสนอ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับที่ดอนกับที่ราบที่ลุ่มใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะ เด็กๆมาดูที่ราบก่อนนะคะ ที่ราบเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความแตกต่างระดับ พื้นที่ราบหรือเป็นลูกคลื่นเล็กน้อยพื้นที่ราบเนี่ยมีหลากหลาย นะคะน้ำอาจจะท่วมได้มักจะ บนพื้นที่ที่ทำนาทำการเกษตรและมีการตั้งถิ่นฐานหนาแน่นส่วนที่รุ่มเนี่ยที่ราบลุ่มเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าและที่ราบมักจะอยู่ตัดจากที่ราบลงมา พื้น สู่พื้นใจฝั่งทะเล ที่ลุ่มมักจะเป็นพื้นที่ที่มีน้ำขังเป็นบางเวลาหรือเวลาที่ หรือตลอดเวลาส่วนใหญ่พื้นที่ดังกล่าวจะทำให้ เขาจะมีการทำบ่อกุ้งบ่อปลานาเกลือนะคะ